การเงินของคุณเนี่ยมันจะแกว่งหน่อยนึงแต่ถามว่าคุณได้โอกาสที่ไม่เคยได้มาก่อนสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับผมอ่ะทีนี้มาถึงคิวของชาวราศีตุลนะครับผมแน่นอนครับว่าพอย้ายไปตำแหน่งปุตตะปุ๊บนะครับผมเขาเรียกว่าคุณจะวุ่นวายเรื่องเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆของคนราศีตุลเกิดขึ้นแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเจอเรื่องนะครับคุณต้องไปทำพิธีส่งให้เขาออกจากปุตตะหรือเรื่องเก่าๆของคุณหรือบุตรหลานของคุณนะครับหรือบริวารของคุณไม่งั้นคุณวุ่นวายแน่นอนอันนี้ภาพรวมของชาวราศีตุลนะครับผมต่อมาในเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นดาวอังคารนะครับผมเพราะฉะนั้นดาวอังคารของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยเขาไปอยู่ในตำแหน่งของการเงินและอยู่กับเกตซึ่งเป็นหางของราหูนะครับพอย้ายมาปุ๊บนะครับการเงินของคุณเนี่ยมันจะแกว่งหน่อยนึงแต่ถามว่าคุณได้โอกาสที่ไม่เคยได้มาก่อนสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับผมปีนี้ชาวราศีตุลมีโอกาสการเสี่ยงโชคได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับคุณมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือการเสี่ยงโชคจากการใช้ดวงชะตาของคุณหลังจากที่ราหูย้ายพอราหูย้ายปุ๊บนะครับผมยังไม่เสร็จสับนะครับต้องรอให้ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาควบคู่เป็นคู่มิตรใหญ่สำหรับชาวราศีตุลนะครับผมโอกาสเดิมๆจะทำให้คุณมีโชคลาภในเรื่องของวาสนาในการเสี่ยงโชคของคุณนะครับไม่ใช่แนะนำให้ไปซื้อหวยรวยเบอร์อย่างเดียวแต่คุณสามารถที่จะเสี่ยงโชคในเรื่องของการทำงานได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมมาดูในตำแหน่งงานนะครับเป็นดาวจันทร์ซึ่งดาวจันทร์จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสองวันครึ่งในสิบสองราศีครบหนึ่งเดือนคือดาวจันทร์เดินครบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีตุลจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำงานแน่นอนครับว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณรวยจากการขยันของตัวเองด้วยส่วนหนึ่งและยังมีโชคหนุนคุณในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปทำพิธีรับพระราหูเอาไว้ในหนึ่งปีหกเดือนหลังจากนี้นะครับผมติดตามได้นะครับว่าจะต้องไปไหว้อะไรยังไงในพิธีไหนสุดท้ายอาจารย์ขอบอกนะครับว่าหลังจากราศีตุลก็จะเคลื่อนไปราศีกันราศีกันเป็นราศีสาวพรหมจรรย์แน่นอนครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปฟังกันครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และติดตามกันเยอะๆนะครับผมอาจารย์เก้งรณกรจะขอบคุณมากๆครับ